สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้หน่วยการเรียนรู้เรื่องข้าวมหัศจรรย์ค่ะ ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย ซึ่งได้มาจากชาวนา ทำนาปลูกข้าว แล้วได้ผลิตเป็นข้าวเปลือก เมื่อนำมาสีจะเป็นข้าวสาร จากข้าวสารสามารถนำมาหุงเป็นข้าวสุกใช้รับประทานเป็นอาหารหลัก หรือนำมาแปรรูปเป็นแป้ง นำไปทำขนมต่างๆได้ค่ะ มารู้จักชนิดของข้าวกันค่ะ ข้าวเปลือก ข้าวสาร และข้าวสุก เด็กๆมาดูรูปร่างลักษณะของเมล็ดข้าวเปลือก และเมล็ดข้าวสารกันค่ะ รูปร่างของเมล็ดข้าวเปลือก จะมีสีน้ำตาล มีเปลือกแข็ง รูปร่างลักษณะของเมล็ดข้าวสาร มีเมล็ดเรียว มีหลายสี เช่น สีขาว สีดำ สีเหลือง ตามสายพันธุ์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งต่อไปค่ะ